ข้อ 4 9.4 ลบ 6.75 เราจะแสดงวิธีทำและหาคำตอบกันค่ะ ตัวตั้ง 9.4 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เพราะหลังจุดมีตัวเลข 1 ตัว ตัวลบ 6.75 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เพราะหลังจุดมีตัวเลข 2 ตัว แสดงวิธีทำต้องการลบทศนิยมนะคะ แสดงวิธีทำต้องเขียนจุดให้ตรงกันค่ะ9.4 ตัวเลขที่อยู่หน้าจุดก็คือ 9 ตัวเลขที่อยู่หลังจุดก็คือ 4 ตัวตั้ง 9.4 ตัวลบ 6.75 ตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยมคือ 6 ตัวเลขที่อยู่หลังจุดก็คือ 7 5 ตัวลบ 6.75 ตำแหน่งที่ไม่มีต้องเขียนแทนด้วย 0 ใส่เครื่องหมายลบ 0 ลบ 5 ไม่ได้นะคะ เพราะว่า 0 น้อยกว่า 5 มีอยู่ 0 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 10 มีอยู่ 0 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 10 ค่ะ 4 ให้ขอยืมไป 1 เหลือ 3 10 ลบ 5 5 แล้วนับให้ถึง 10 5 แล้ว 6 7 8 9 10 เหลือ 5 3 ลบ 7 ไม่ได้ เพราะว่า 3 น้อยกว่า 7 มีอยู่ 3 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 13 9 ให้ขอยืมไป 1 เหลือ 8 13 ลบ 7 7 แล้วนับให้ถึง 13 7 แล้ว 8 9 10 11 12 13 เหลือ 6 8 ลบ 6 6 แล้วนับให้ถึง 8 6 แล้ว 7 8 เหลือ 2 ลบกันได้ 2.65 ข้อ 4 9.4 ลบ 6.75 ตอบ 2.65 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ